ณท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ มีดวงดาวน้อยใหญ่มากมายส่องแสงระยิบระยับ แต่มีกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มหนึ่ง ชื่อว่ากลุ่มดาวสามัคคี ประกอบด้วยดาวสามดวง ได้แก่ดาวส้ม ดาวฟ้า และดาวชมพู ดาวส้มเป็นดาวที่ขี้อาย ไม่ค่อยกล้าแสดงออก ดาวฟ้าเป็นดาวที่เก่งกาจคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด ส่วนดาวชมพูเป็นดาวที่ใจดี แต่ก็แอบดื้อรั้นเล็กน้อย วันหนึ่ง ดาวส้มอยากจะส่องแสงให้สว่างกว่าเดิม แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ฉันไม่กล้าหรอก ดาวส้มพึมพำ ดาวฟ้าได้ยินจึงพูดขึ้นว่า เรื่องแค่นี้เอง ง่ายนิดเดียว เธอต้องทำแบบฉัน ฉันรู้ทุกอย่าง ดาวฟ้าเริ่มอวดอ้างถึงวิธีต่างๆ นานา แต่ดาวส้มก็ยังไม่เข้าใจและรู้สึกท้อแท้ ดาวชมพูเห็นดังนั้นจึงเข้าไปหาดาวส้มด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องห่วงนะดาวส้ม เรามาลองด้วยกันไหม ดาวชมพูพูดอย่างอ่อนโยน ดาวส้มพยักหน้าเล็กน้อย ดาวชมพูชวนดาวฟ้าให้มาร่วมกันช่วยดาวส้ม แต่ดาวฟ้ายังคงยืนยันว่าวิธีของตนเองดีที่สุด แต่ถ้าเราลองฟังดาวชมพูหน่อยล่ะ เพื่อจะมีอะไรดีๆ ที่เราไม่รู้ก็ได้นะ ดาวส้มพูดเบาๆ ดาวฟ้าลังเลเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็ยอมตกลง ทั้งสามดวงดาวเริ่มปรึกษากัน ดาวฟ้าเสนอความรู้ของตน ดาวชมพูคอยให้กำลังใจ และดาวส้มก็กล้าที่จะลองทำตามคำแนะนำ แต่ปรากฏว่าแสงของดาวส้มก็ยังไม่สว่างขึ้นเท่าที่ควร แย่แล้ว ฉันทำไม่ได้ ดาวส้มเริ่มร้องไห้ ดาวชมพูรีบเข้าไปปลอบ ไม่เป็นไรนะดาวส้ม เรามาลองหาวิธีอื่นกัน ดาวฟ้าเริ่มคิดทบทวน หรือว่าแสงของเราทั้งสามดวงต้องรวมกัน ดาวชมพูตาเป็นประกาย จริงด้วย ลองดูไหม ทั้งสามดวงดาวขยับเข้ามาใกล้กัน แล้วเปล่งแสงพร้อมๆกัน ทันใดนั้น แสงสีส้ม สีฟ้าและสีชมพู รวมกันกลายเป็นแสงสีทองอร่าม สว่างไสวไปทั่วท้องฟ้า ดาวส้มยิ้มอย่างมีความสุข เราทำได้แล้ว ดาวฟ้ารู้สึกผิดที่เคยอวดดี ขอโทษนะดาวส้ม ดาวชมพู ฉันผิดเองที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ดาวชมพูหัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกดาวฟ้า สิ่งสำคัญคือเราทำงานร่วมกันได้สำเร็จ นับแต่นั้นมากลุ่มดาวสามัคคีก็ส่องแสงด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาเรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกัน ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้กำลังใจกัน เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ